世界から猫が消えたなら、この世界はどう変わるのだろうか。世界から僕が消えたなら、一体誰が悲しんでくれるのだろうか。あなたは信じないかもしれないけど、これは僕に起きた本当の出来事です。
เป็นหนังที่ดีมากครับ มันสะท้อนเกี่ยวกับชีวิตจริงเลยนั่นแหละ ทุกอย่างมัน perfect มากครับ แล้วก็สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมาก ทุกคนควรจะมาดูกันเยอะๆเลย
มันดีมากเลยค่ะ ทุกฉากมันเหมือนแบบมันมีรายละเอียดอะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่แบบมันไม่เป็นอุปสรรคเลยชอบ
ก็เป็นหนังสไตล์ญี่ปุ่นคือถ้าคนชอบญี่ปุ่นก็น่าจะชอบนะครับ ก็เป็นหนังที่หลายๆ คนน่าจะดูและประทับใจครับ
พี่เอ็ดร้องไห้ไหมครับ
ผมอั้นไว้
อ๋อ
อย่างพี่บอลนี่สะอื้นทั้งเรื่องนี่คือ ก็อาจจะมีน้ำตานะครับ ผมว่าเป็นหนังที่ดีมากนะครับ ดูแล้วได้ความรู้สึกอบอุ่นดูแล้วแบบ feel good ของจริงครับหนัง feel good มาก
และที่สำคัญคือแมวน่ารักมากครับ คือเป็นคนบ้าแมวมาก แล้วคือเห็นโปสเตอร์เห็นแมวมันน่ารักอย่างเงี้ยโผล่มาปุ๊บก็เลยแบบเอ้ยต้องมาดูแล้วเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แมวเล่นดีมากด้วย
คือถ้าใครที่เข้าไปดูแล้ว รับรองว่าจะต้องกลับมานึกย้อนถึงตัวเองนิดนึงว่าเรามองข้ามอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
ก็ถ้าซูมตอนนี้ก็จะเห็นว่าตาแดงอะ
คิดว่าดราม่ามากๆ คิดว่าแบบโอ้ยต้องร้องไห้มากๆ แต่อันเนี้ยบอกว่ากำลังดีแล้วทำให้หนังเล่าเรื่องดีมากเลยค่ะ
If Cats Disappear from the World ถ้าแมวตัวนั้นหายไปจากโลกนี้ 26 พฤษภาคมนี้ อย่าปล่อยให้แมวต้องหายไปจากโลกนี้